สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวณิชกานต์
สวัสดีครับ
แซ่แต้ค่ะ
ผมธีธัช ทองพูนแก้วครับ
ค่ะ วันนี้จะมา present การทดลองที่ 3 นะคะ เรื่อง การหาคุณสมบัติของไดโอดค่ะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อ ศึกษาการทำงานแล้วก็คุณสมบัติของไดโอดค่ะ
ครับ รูปนี้นะครับ คือการทำงานของไดโอดนะครับ จะมีการทำงานอยู่ 2 แบบคือ forward และ reverse นะครับ forward คือ จะวิ่งจากขั้วบวกไปยังขั้วลบครับ เมื่อเราจ่ายแรงดันเข้าไปก็จะวิ่งจากขั้วบวกผ่าน R ครับ แล้วก็ผ่านไดโอดไปจบที่ขั้วลบครับ แต่ถ้าเป็น reverse นะครับ เราก็เปลี่ยนขั้วนะครับ แต่ถ้าจากการทดลองเราจะเปลี่ยนขั้วที่ไดโอดแต่นี่เราเปลี่ยนขั้วที่ตัวจ่ายครับ ซึ่งมีค่าเท่ากัน นี่ครับ พอ กระแสครับเราจ่ายแสเข้าไปเอ้ยเราจ่ายแรงดันเข้าไปใช่ป่ะครับแรงดันมันจะวิ่งไปครับ ผ่านมาถึงตรงนี้ครับ พอมาถึงไดโอด กระแสนั้นไม่สามารถผ่านไปได้ครับ เพราะว่า คุณสมบัติของมัน ในทาง reverse คือกระแสจะไม่สามารถผ่านไดโอดไปได้ครับ ถ้าผ่านไปได้ไดโอดมันจะระเบิดหรือพังขึ้นมาครับ ไปกันต่อ
สรุปผลการทดลองจากกราฟนะคะ กระแสก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อแรงดัน 0.5 โวลต์ค่ะ เราจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนฝั่ง reverse มันก็จะไม่มีกระแสไหลผ่านค่ะ คือถ้าเกิดมันไหลผ่านก็คือหมายความว่ามันจะทะลุจุด breakdown voltage แล้วก็ทำให้ไดโอดนั้นพัง แล้วก็ใช้งานต่ออีกไม่ได้ค่ะ
นี่คือด้าน reverse นะครับ แต่อันนี้คือด้าน forward ที่ได้มาจากกราฟ ครับ
ก็ขอจบการ present เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ